Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beleh deh. อาชีพเดิม duk jual ดินหนัก Jual gi mari, gi mari ขาดทุน Deh, เพราะโควิด Deh. Lepas tu mari ทำ mari make bare ni deh. Make Bizzler habih duo kotok. จากที่เป็นโรคหัวใจหาย
อ๋อ เป็นหัวใจ
Make pak tu deh, lure ngok. Tu make gi mari, gi mari pak tu deh. Rambut tumbuh pulok doh.
อันนี้กำลังฟังอยู่ว่าจะบอกไหม รู้มาแล้ว
Dulu itu paling licin dah.
Lepas tu?
Besok.
Besok. Beleh เป็นโรคหัวใจมากี่ปีแล้ว
มาสัก 4-5 ปีแล้ว
Lepas tu duk make ubat sokmo lah, หัวใจ Ado make. Lepas tu mari make Bizzler.
แบบกรรมพันธุ์แก
อ๋อ ค่ะ แล้วก็ทาน Bizzler ไปแล้วสองกล่องนะ แล้วก็หาย ตอนนี้ก็คือรู้สึกว่าดีขึ้น Lepas tu beleh make dok กาแฟ
Make, make.
Lepas tu rasa beleh deh? Suka dengar tu. กาแฟดีไหมเนาะ
ดี
โอ้
ยอดเลย
Kan kita kudu. Siapa di situ? นะคะ ทุกตัวเลย เบลล่าทานทุกตัวของบริษัทเราใช่ไหม ก็อัลฮัมดุลิลละห์มาก หัวใจหายแล้วก็เป็นอะไรอีกนะ
เป็นลูกแก
เอาลูแก เอาลูแก แล้วก็ และที่สำคัญ ผมอะหงอก Rambut tumbuh เพียงมาละลายได้เลยเนี่ย <laughs> นะคะ กินเลยนะคะ และ
Pasal lagi deh. Orang kata palo kita kan palo licin ke, tidak nak topek naik.
Gapo tidak?
Topek.
อ๋อ Betul. ก็คือเดิม Bella pala แบบนี้แค่ยัง baru licin dulu แต่เกิด โทษนะ เกิดมาปุ๊บ Rambut dah lagi.
Rambut dah.
Rambut dah patut mai bubuh laki ni.
ก่อน
ก่อนที่เป็นโรคหัวใจ ผมก็ร่วงลงมาใช่ไหมคะ ทีเนี้ยก็กลายเป็นหัวล้านนะ โทษนะ แล้วก็กิน Bizzler ปุ๊บ ผมก็หงอกขึ้นมาอีก อัลฮัมดุลิลละห์ ตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ
อายุ 56
Supo ngan 40 ya leh. เห็นไหมคะ นวัตกรรมของเราดีไหมคะ ดี ถ้าดีแล้วขอเสียงปรบมือให้กับเบลล่าค่ะ ขอบคุณค่ะ